ลองคิดดู เราใช้เวลานอนไปเกือบหนึ่งในสามของชีวิต ถ้าตัดเวลานอนออกไปได้ ชีวิตจะยาวขึ้นทันที ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ในแง่เวลาใช้งาน เวลาทำงานเพิ่ม เวลาตามฝันมากขึ้นแบบโคตรๆ ไม่มีคำว่าเช้า กลางวันหรือกลางคืน ร้านค้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆ ทุกอย่างเดินต่อไม่หยุด เศรษฐกิจหมุนแรงแบบไม่พัก โลกเราจะโตขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่เดี๋ยวก่อน ร่างกายคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อไม่หลับ มนุษย์จำเป็นต้องนอน เพราะเวลานอนคือช่วงที่สมองกำจัดสารพิษ กล้ามเนื้อซ่อมแซมตัวเอง และรีเซ็ตอารมณ์จากวันที่หนักหนา ถ้าเราไม่ต้องนอนจริง ๆ นั่นแปลว่า สมองและร่างกายของเราต้องวิวัฒนาการใหม่ทั้งหมด เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ไม่ต้องพักเลย แต่ถ้าเรายังเป็นมนุษย์แบบเดิมแล้วพยายามฝืนไม่หลับ ระบบฮอร์โมนจะพัง สมาธิลดลง สมองเหมือนถูกทรมาน และในที่สุดเราจะเสียสติ และลองคิดอีกมุม ถ้าโลกไม่หลับ ไม่มีช่วงเวลาเงียบ ไม่มีคำว่ากลางคืนที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง มนุษย์จะยังมีความเป็นส่วนตัว ความสงบ หรือเวลาทบทวนชีวิตอยู่ไหม ถ้าไม่ต้องนอนอีกเลย อาชีพไหนจะหายไป เด็กต้องเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม คนทำงานจะโดนบังคับให้ทำสามกะ หรือจะมีงานใหม่เกิดขึ้นที่เราไม่เคยคิดมาก่อน สุดท้ายแล้ว การนอนไม่ใช่แค่หยุดทำงาน แต่มันคือพื้นที่ว่างที่มนุษย์ทุกคนต้องการ แล้วคุณล่ะ จะเลือกมีเวลาเพิ่มขึ้นหนึ่งในสามของชีวิต หรือเลือกจะยังได้นอนวันละ แปด ชั่วโมงต่อไป ติดตามเราไว้ QuickQuick-ความรู้เกร็ดความรู้ที่ครบครัน